ฮะ
อ๋อ
โอ๊ยไอ้เหี้ยไอ้สัส พี่ดูหน้าไอ้เหี้ยนี่ดิ โย่ครับก่อนจะไปดูก็ กดไลค์ก็ติดตามด้วยนะครับ โย่ครับ <laughs> โย่เหี้ยอะไรล่ะ เฮ้ยครับก่อนไปดูก็ กดไลค์ก็ติดตามนะครับ ครับผมกดไลค์ก็ติดตามนะ กดไลค์ก็ติดตามนะ ถ้าไม่กดผมโกรธจริงนะอุตส่าห์ไม่ลงคลิปมาประมาณ 20,000 วันเอ้ยประมาณ ไม่รู้ว่าครับก็ ขณะนี้ไม่ใช่คลิปดองเลยนะก็ อัดสดๆใหม่ๆครับ ก็อัดเวลาเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าถึงตีหนึ่ง เขาก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะก่อนไปดูอะ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงทาแดงไปไหนวะ ไอ้สัตว์หลอนยาไอ้เหี้ย ฟันยังเหลืองอะ
แมปอะไร
ไม่รู้ว่ะพี่ ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่หนักเลยเฟรนช์ฟรายคุย ไอ้เหี้ยนะเขาโพดไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้สัตว์แต่ละตัว ไอ้คุยเลย มันพูดแล้วของมันอะลืมเปิดเสียงเกมได้ไอ้เหี้ย ฮะ มันแม่งเอออะจริง พี่ดูพี่ <laughs> ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่คืออะไรพี่ถามหน่อยดิ ไอ้เหี้ยนั้นด้วยไอ้สัตว์ <laughs> มันแต่งตัวเหี้ยแล้วของมันวะ ไอ้เหี้ยเนี่ย อุ้ยอุ้ยไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ย เออมันแต่งตัวอะไรของมันวะ แม่งเล่นชิวๆแบบเนี้ยฟรีสไตล์เลย ฮะ เหี้ยอะไรวะอุ้ยอะไรอะห้องนี้อะไรวะ เฮ้ยเหี้ยอะไรอะ แต่ผมไม่ตายหรอกแบบโง่ไป เหี้ยอะไรวะหนู เว้ยหนูโดนได้ปะวะ อุ้ยคุยกับหนูได้ด้วย อ๋อไอสัตว์ไม่ใช่ว่าคุยอะแม่งเห่าอะ แล้วครับคือ ผมเผลอปรับเสียงเข้า ในเกมใน OBS นะครับเบาเกิน เลยไม่ได้ยินเสียงนะคลิปนี้อาจจะไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงเกมเท่าไหร่นะครับ ครับผมก็ ดูเพลินๆเลยเด้อ หนูเหี้ยอะไรเห่าวะ ครับพี่เคยเห็นหนูเห่าปะ
ไม่เคยเห็นแต่ก็
ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยรูปนี้แม่งสวยจริงเว้ย
ไอ้อันนี้คุ้นๆนะ
เออไซตามะเนาะพี่เนาะไซตามะ อุ้ย พ่อมึงไงไอ้เหี้ย เฮียอะไรวะ แต่พี่โชว์น้อง <laughs> อุ้ยอุ้ยพี่คุณมา ใครวะยูทูบเบอร์น่ะเหมือนเคยเห็นอยู่
บีเหรอ
พีเตอร์บีไร ไออะไรอะไรวะไอพิลิพายปะเออไม่ใช่พิลิพายเฮียอะไรล่ะ
ใครวะ
ไออะไรแฟมมิโก้อะไรสักอย่างนะช่างแม่งเถอะ
ยูทูบเบอร์ต่างประเทศกู
เออ
เลย
เอ้าไอเฮียลืมคุยกับไอเฮียนั่นโอ้โหย
กูรู้จักแต่พิวดีพายกับ มิสเตอร์บีแค่นั้น
ที่ไอเฮียน่าส้นตีนนี่ฮะ
เอเอ
อ้าวกูผ่านแล้ว โอ้เฮียอะไรนะ
โอ้ย
เฮียอะไรวะเนี่ยอุ้ยเฮียพี่น่ากลัวจัดพี่ดูดิ หมู
หัวหมู
เออหมู อุ้ยเอา ฮะ
อ๋ออ๋อนี่อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
แบบเนี่ยเคย
สควิดเกมะ
เออหมดเออ
แล้วกูไม่ได้ยินเสียง แม่งไม่มีเสียงพูดด้วย ไอ้ควายนะนี่มึงจะเข้าเนาะ
อ๋อถ้าไปข้างล่างปุ๊บคือจะต้องหยุดเลย
แม่งไม่หัน อ๋ออุ้ยไอ้เหี้ยแม่งตาข้างกูเลยข่วย แม่งค้างข้างหูกูเลย
คือนี่มันไม่น่ามีเพลงอะไรมันน่าจะมีแบบ มันน่าจะแค่แบบ รอมันหันมาเฉยๆอะ
อ๋อมันมีสามทางทางนั้นกับทางนั้นอะไรน่ะ อ๋อแม่งก็ตอบทุกทางปะวะ เชี่ยนี่อะไรเนี่ย
หยุดเลย
โคคุชิโบเวอร์ชันสามตา เฮียวะ โอ้ยเฮียแม่งขู่กูด้วยไอ้สัตว์ หมาบ้าไอ้เฮีย แม่งขู่กูด้วย
โอเค
อะไรวะตรงเนี้ย
ตันอ๋อมันต้องลงไปข้างล่าง
เฮ้ยเฮีย อะไรอะโคตรโง่เลย มาคิดว่ามันเป็นกบไงวะ
แล้วพอถึงปุ๊บ
ไม่มีอะไรเลยอะ
เอ๊ะ
ขอยากๆกว่านี้ได้ปะ
ดูดิ
ขอยากกว่านี้ได้ปะ มียากๆกว่านี้มีไหมโอ้ยเฮียไอสัตว์แม่งตามกู
ทีเดียว
อะไรโอ้ยเฮียไอสัตว์มาทั้งตำบลเลยมั้ง
แมปโง่จริง
เฮ้ย โว้ย โอ้ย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 กูตก ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งดูซะหน้า พี่มาดูดิไอ้เหี้ยส้นตีนคุย พี่ดูโอ้ยโอ้ย เหี้ยโคตรสุดอะ โอ้ยพี่แมวเช่นนี้ดีกว่า โอเค อะไรวะ โอ้โหลิ้นมึงยาวจังนอ โอ้ลิ้นมึงยาวได้แค่นี้เหรอ โคตร แม่งผ่านอยู่แล้วพี่ชิวๆว้า โอ้ยพี่ดูหมา ไอ้สัตว์ อะไรกูชิวเลย แต่กูเพิ่งสังเกตว่าหมาขี้นะ ใช่ป่ะเออว่ะไม่ใช่มันปล่อยกระสุน ใช่ในคนตีนนะ กูอะไรไปเลยเฮีย ไปเลย โอ้ยเฮียเกือบตายสัตว์ นะวะแม่งก็ง่ายแม่งก็ เฮียอะไรเนี่ย มาตรงนี้มาตรงนี้ เฮีย มาพูดเฮียแล้วของมันวะพี่ เอาพี่มันพูดแล้วของมันวะ แล้วพี่พูดแล้วของมันวะ เฮีย ตุ๊กตาหมี หน้ามันกลับหัววะอ๋อไม่ กูมาผิดทางมันอะ เอ้าไอ้เหี้ยถูกแล้วเหรอ เอา checkpoint ตรงนี้ เอ้าจบละ โคตรเก่งอะ step ที่3เฮียน่ะโอ้ตัวเฮียอะไรวะ ค้างคาว ค้างคาวพี่ค้างโอ้มีแม่งมีไฟฉายด้วยวะ อะไรวะเอ้ยกุญแจ กุญแจ กุญแจแล้วไงต่อวะ โอ้ยเฮียตกใจสัตว์โหพี่ดูแขนไหมพี่ดูแขน
อืม
พี่ดูวิ่งดิ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เฮียกูเพิ่งสังเกต แม่งมีพวกเฮียนี้ด้วยด้วยว่ะ แต่แม่งวิ่งโคตรช้าเลยว่ะ แล้วมันจะเอาที่ไหนมาเว้ยเฮีย โอ้โห แล้วไงต่อวะ กุญแจอ๋อกุญแจ เอ้าพี่ผ่านแล้วเอ้า อะไรก่อนไอ้เหี้ยง่ายก็ง่ายไปเอายังมีไฟฉายอีก ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งสว่างขนาดนี้
ใช้เก็บไว้ไงเผื่อ
เออแต่ก็ใช้ก็ดีอะโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยพี่
ไอ้เหี้ยมันช็อตนี่หว่า
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวล็อก
วิ่ง อะไรนะ วินดีเช็ค
ไอ้เหี้ยคุยสรรหาทำจัดเลยแบบเนี้ย
ตึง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  ใจเย็นก่อนนะ อะ
อะ
อ๋อ
โอ๊ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ตอนแรก
ไอ้เหี้ยพี่แล้วเมื่อกี้แม่งเหม่อดูแต่รูปไอ้เหี้ย เมื่อกี้ไปทางนั้นใช่ปะ โอ้โห มีสปอนป๊อปด้วยสปองบ๊อบหรือว่าสปอนบ๊อบวะสปอนอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์คุย เหี้ย ไอ้สัตว์โอ้ย เฮ้ยถ้าแม่งโดนอันนี้แม่งก็ตายใช่ป่าวะ มึงมาดิมึงแน่จริงไงไอ้สัตว์
พี่เดย์อีกตัวแล้ว
เอาแล้วกูมาถูกทางด้วยเหรอวะหรือว่ามันเชื่อมกับทุกทางแล้ววะ
ทางน่าจะถูกทางแล้วแหละต้องขึ้นไปปะ
ไม่รู้อ่ะพี่แต่จมูกแม่งเหมือนไอตัวในอันนั้นอะแม่มดในไหมครับอะ โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย
เช็คไว้
ไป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 ไกลกูเลยไป
คุยเรื่องอะไร
เออแม่งก็ไม่รู้เหมือนกัน
คุย
เออ
ทำไมต้องคุย
00011100 แฮกเกอร์ไอ้เหี้ย เออพี่ไม่มีอุลตร้าแมนมา
มาใหม่
เอออุลตร้าแมนเด็กเกอร์ละเอ้า
เออ
เราคอยดูกันเป็นอุลตร้าแมน
ไม่เป็นไร ไม่ใช่ไม่
เอออุลตร้าแมน ไม่ใช่อุลตร้าแมนมาไหน
อ๋อ ที่มันใช้เหรียญ
โอ้
ที่มันใช้เหรียญแปลงร่างใช่ไหม
เออ โอ้ย เอ้า
อ๋อไออุลตร้าแมนนั่นน่ะพี่ดูตัวอย่างแล้วน่าจะมีซีโร่ด้วย
เออ
มันชื่ออุลตร้าแมนเหี้ยอะไร
ไอ zero นี่แปลว่าศูนย์นะ
010001
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ไงศูนย์นี่ไง
นี้ไง
ศูนย์นี่แปลว่าเลือดกูหมดอะ
นี่ไง
ไอ้เหี้ยเกือบตกไอ้สัตว์มึงก็ เหี้ยอะไรนะ อ่ะอ่ะ
ทีมเกม ว่าแล้ว
เกมหก ของคุยเนี่ยนะ
ทีม
เอาผ่านแล้วเว้ย
ต้องสตรีมเลย
โอ้ย stage 5บอสพี่ boss fight ว่ะไอ้เหี้ย มาเหอะกูต่อยเกาะแตกอะ
รถไฟ
อะไรวะ รอบอสสบาวโอ้ยจะต้องรออีกคุย แล้วมันนานไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย บอสสปาว โอ้โหไอ้เหี้ยกูเพิ่งสังเกต กู โอ้ย ไอ้เหี้ย เช็คกูไปหมดแล้ว โอ้ย โอ้ยตรงนี้ไปได้อุ้ยอุ้ยพี่ อุ้ย แล้วกูแหกกด อะฮะ อ๋อเหี้ยบอสเกิดแล้วแล้วกูมาก่อนอ๋อ แล้วแม่งสู้ไงวะโอ้ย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  กูหลบได้อ๋อเหี้ยหลบไม่ได้คุย โอ้ยเอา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  ไอ้เหี้ยปิง กูหลบได้ไม่ได้แดกกู อะไรวะอ๋อเอาเกมปิงเอา เกมปิงนั่นอะโอ้โห เหี้ยอะไรวะเนี่ย มันปล่อยอะไรของมันวะ เฮ้ยดูเกมผมดิดูเกมไม่ปิงเลย ปิงเป็นร้อย มาโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ย ไปจริงแม่งเราต้องไปสู้ไงวะเอออาจจะตายกูก็เป็นไปได้ไม่ใช่วะลงไป ไม่สู้ไงวะมึงจะโดนโคตรพ่อโคตรแม่ โอ้ยเอ้า กูรั่วกับหน้าไอ้เหี้ยเนี่ยวะ ฮะ ไอ้เหี้ยดูแม่งขำอะแม่งบอกฮ่าฮ่า I love you แม่มึงอะไปรักแม่มึงไอ้สัส อะไรของมันวะ อ๋อตัวเหี้ยอีกเนี่ย อ๋อ เอ้าอะไรวะกูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย อ๋อ ไอ้สัตว์นี่พี่มันมีหัวใจ กูไม่
เกม
ได้ทำลายอ๋อกด E
อ๋อมันต้องกด
เออใช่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 
ไอ้เหี้ย
แต่แม่งโอ้โหดูแม่งกว่ามันจะตายสัตว์ได้เวลาชีวิตกูมาก
ไอ้เหี้ยอ๋อมัน
อะไรอ่ะ
อันเนี้ยมันมายาก
อ๋อมีแต่ละแมปด้วยนี่หว่าเอ้ยน่าเล่นน่าเล่นน่าเล่น
ไอ้เหี้ยแม่งมายาก แต่แบบมันกระจอกเลยนะด่านอื่นอะด่านนี้แม่งเซ็ก
อ่า เออ อ๋อเหี้ยเหี้ยโอ้ยมันเร็วขึ้นมันเร็วขึ้น เป็นไงกูไม่ตายเหี้ยขนาดเร็วขึ้นนะเนี่ยโอ้อ่อนจังน้อง เลือดไม่ลดสักหยดอ่ะ โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ จากขนาดเร็วขึ้นนะเนี่ยโอ้อ่อนจังน้อง 1,400 กว่านาที เพิ่งถึงด่านห้า เออกูไม่ต้องกดละใช่ ไปไปกดไป แต่ทำไมมันปิงอย่างวะ เฮ้ยบอสตายพี่
ยังตายยัง
ตายละตายละ ไปเลย
ตาย
เฮีย น่าจะจบอะยังไม่จบอีกพี่คิดไปเอง
มันเป็นเขาวงกต คลิปเอนะ
เอาอี
ต้องหันมา
คุย โอ้ยโอ้ยโอ้ยปิงปิงปิง โหปิง3แล้วโอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยจะรอดว่ะ
รอดรอดรอด
เฮีย
ได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูรอดเฉยอะ แล้วกูจะรอดไปนะกูปิงเยอะขนาดเนี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยปิงแบบเนี้ยถือเป็นปกติสำหรับพี่มาก
อ๋อ
จริง
ดูแม่งวาร์ปดิเหี้ยแต่แม่งก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอก ผมแม่งเก่งอะเก่งเวอร์แบบ
ไอ้
เก่งจัดๆอะ อะไรวะ
อ๋อยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง
<laughs> แล้วดูแม่งหันหน้ามาดิ ไอ้เหี้ยกูเห็นจมูกเป็นหูวะคุย พี่ดูดิ เอาก็หูนี่หว่าอะไรของกูวะ
อะไร
อัศวินกูตายแล้วไอ้เหี้ย แม่งไม่ได้ยากหรอกถ้าผมเล่นจริงจังอะ
โอ้ยไอ้ต้องหยุดไม่พอนะเว้ยมึงต้องข้ามสีแดงด้วย
ไปสักทีเถอะไอ้สัตว์ ไม่ได้ ไม่ได้นะ ไอ้เหี้ยไม่ตายวะ คุยกูก็ไป
ไม่มันอาจจะ
โอ้ยเหี้ยสัตว์
พอดีไง
ไอ้เหี้ยนี่ไง นี่ไง นี่ไงไอ้เหี้ยนี่ไงก็ ไว้ท้องฟ้าโอเค ก็ยังเป็นในนี้เหมือนเดิม
ไม่เป็นเช่นเคย
อะไร212121นะจบละ
เลขทางเลขฐาน
จบแล้วนะจบละโคตรชิวอะ
ไม่ใช่ฐาน
ก็โอเคครับก่อนที่จะไปดู step 7ก็ เดี๋ยวผมแบ่งคลิปเป็น2 EP นะครับก็อันนี้ก็เป็นคลิป EP 1นะครับก็ อาจประมาณ40กว่านาทีนะครับก็ถ้าตัดให้หมดนี้ผมคงต้องตายครับ ครับผมก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ครับผมก็ อันนี้ก็ EP 1นะครับก็รอติดตาม EP 2นะครับ ก็อีกไม่นานหรอกครับก็โอเคครับเจอกันครับผมเจอกันครับ